มาแล้ว รอเหยื่อไปทำรอเหยื่อ
ไอทีซีโดนแล้วไปแล้ว ถอดรองเท้าทำไมอ่ะ มันมีหินลูก กินอะไรอ่ะ
อุ้ย
อ๋อคุกกี้เลยเหรอเอ้ยหมากินได้ให้มันกินมั้งดิ แต่มันก็แหวะนี่หมาไม่กินลูกหมาไม่กินไปเก็บไป ไปให้เพื่อนที่บิ๊กซีดีกว่า
เฮ้ยจูก็มาเก็บเดี๋ยวนี้เลยขี้โกง
โอ้ย ไอทีซีแกนี่นะเวลามีแล้วกินทิ้งกินขว้างตบน้ำหูไหล โหดไหมป้าป้า อย่าให้มันเลีย
เกาคอมันอีกเกาคอมันทำ